คำเตือน รายการนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงและความสนุก อาจมีถ้อยคำและวาจาที่ไม่สุภาพ ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
เรามันทำการทดลองกันดีกว่า เราลองไหมว่าทำอาหารแบบมั่วๆดูอะแล้วแบบถ้าเราใส่ผงชูรสอะแม่งยังจะอร่อยอยู่ปะวะ
สองสาม
กลืนปั๊บ เฮ้ยยังไม่ทันกินเลย
สวัสดีครับและนี่คือรายการ GREAN ALL DAY กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ ที่เก่าเวลาเดิมเอ้ย
อ่ะ
เดี๋ยววันนี้กูรู้สึกขาดขาดว่ะ
รู้สึกพอดีนะ
อืมกำลังดีนะว่า
กำลังดีนะไม่อึดอัดใช่ไหม
แต่แต่กูก็ยังรู้สึกมันขาดขาดอะไรไปว่ากูจำไม่ค่อยได้
ไอ้ที่ผ่านมามันช่วงเดือนสิบไงกูแบบไปทำบุญมาแล้วมันเลยไม่มีอะไรตามมา
อ๋อ
แบบเจ้ากรรมนายเวรอะไร
อ๋อมันไม่ค่อยมีใช่ไหม
เออ
ก็วันนี้นะครับเจอพวกเราสามคนนะซึ่งก็ขาดสัมภเวสีคนหนึ่งไปแล้วเรียบร้อยนะขึ้นไปอยู่บนเขาเรียบร้อยแล้ว
เรียกแม่งซะหน้ามันลอยขึ้นมา
<laughs> วันนี้เรามาสามคนไม่ได้มันไม่ครบองค์ประกอบ
อ่า
กลุ่มเรามันต้องสี่คนวันนี้เรามีใครเรามีใครมาเรามีใครมาแทน
เรา เราเชิญนาม ผู้อยู่หลังกล้อง
งั้นขอต้อนรับนามครับผม
เขาเรียกว่าอะไรหล่อลื่น
สัตว์เอ้ยวันนี้เรามาทำอะไรกัน
เรามันทำการทดลองกันดีกว่า เราลองไหมว่าทำอาหารแบบมั่วๆดูอะแล้วแบบถ้าเราใส่ผงชูรสอะแม่งยังจะอร่อยอยู่ปะวะ
จะมีจะมีอะไรบ้างมั่ว
พวกรสเค็มเปรี้ยวหวานมันเผ็ดเนี่ยใส่ให้หมดเลยว่าแบบว่าเป็นยังไงอะไรยังไงแล้ว
ใส่ใส่มั่วเลย อ๋อ
จบด้วยผงชูรสเนี่ยมันจะอร่อยอยู่ไหม
ๆวันนี้เรามีวัตถุดิบอะไรบ้าง
อ๋อวัตถุดิบอย่างแรกเลยจะเป็นหมูไก่ปลา
เอ้ยพื้นๆว่ะทำ
พื้น ก็
อืม
อาหาร
ไม่ก็ไม่ไม่เท่าไหร่
เรามึงเป็นลูกคนครัวนี่นะทำกับข้าวเออ
เออ
ลูกคนครัว
พื้นพื้นวัตถุดิบพื้นพื้นเลย
อันสุดท้ายเราจะเก็บไว้บอกทีหลังว่ามันจะคืออะไร
เอา
จะได้ลุ้นๆกันหน่อยว่ามันคืออะไร
ไข่ปะพิเศษ
อืม แมว
ก่อนที่จะไปรับชมพวกเราทำอาหารนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe พวกเราก่อนนะครับผมแล้วก็ไปเจอกันที่ครัว GREAN ALL DAY ได้เลยนะครับไป ตอนนี้เราก็มาถึงครัว GREAN ALL DAY ของพวกเราแล้วนะครับผมเรามาจับฉลากก่อนเลยว่าใครได้วัตถุดิบอะไรบ้าง
อ่า
อ่ะเรามาจับกันที่เนื้อสัตว์กันก่อน
อ่าเนื้อสัตว์ตอนนี้มีหนึ่งวัตถุดิบนะครับที่เซอร์ไพรส์แล้วก็มาร์กยังไม่บอกว่าเป็นอะไรนะ
กูว่าต้องเป็นเนื้อหมาแน่นอน
โอ้ยเหี้ยเนื้อหมาก็ทารุณกรรมสัตว์และเหี้ย
เอาเลย มันเยอะขนาดนั้นเลย
จับแล้วนานเลย
มึงรีบเปิดไปไหนอ่ะ
เปิดพร้อมกันเปิดพร้อมกัน
มึงให้กูลุ้นหน่อยดิ
เปิดพร้อมกัน
อ่ะเปิดพร้อมกันนะ
มาหนึ่งสองสาม
เอ้ยเนื้อหมู
ปลากบ ไอ้เหี้ยอ๋อวัตถุดิบ
ตัวโดน
วัตถุดิบเซอร์ไพรส์ของเราคือเนื้อกบนะครับผม
เฮ้ยกบมันกินได้
กบเนื้อปลา
เนื้อไก่
เนื้อหมู
โอ้โหเดี๋ยวใครอยากจะทำก่อนโอ้น้อยออก
เอาเราใครเริ่มก่อน
อ่ะ หนึ่งสองสามอ่ะ
สามมึง
มึงก่อน
กูเริ่มก่อน
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามคนที่สอง
คนที่สอง
สอง
เอ้ยมึงเก็บเป็นไฮไลท์ดีกว่า ใครคนที่สอง
แพ้นะ
มึงตัวคนที่สอง
เอออ่ะแล้วเดี๋ยวคนแรกมาจับฉลากว่าได้เครื่องปรุงอะไรบ้างเนาะเทมก่อนแล้วกัน กูคนแรก เครื่องปรุงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่ามีอะไรใช่น้ำปลา
เฮ้ยได้ของดีว่ะ
เฮ้ย
ให้กูคนสุดท้าย
พื้นๆนะน้ำปลานะครับน้ำปลา
ไม่เป็นไร ตอนทำ
ปลาร้า
ปลาร้า
โอ้กูไม่กินปลาร้า
จบไปแล้ว
กูไม่กินปลาร้า ไอ้เหี้ย
สุดจริง
โอ้กูเครียดเลย
อะไรครับ
เอ้ย
อะไร
กะปิ
กะปิ
เฮ้ยอย่างนั้นกูได้เกลือ
แหลกเกลือโอ้โห
เฮ้ยไก่ผัดกะปิ
เอ้ย
อร่อย
ดีอยู่ยังดีอยู่
กบต้มปลาร้า
อ่ะต่อไปเครื่องปรุง
เปรี้ยวเอาเปรี้ยว
เปรี้ยวใช่ไหมมา เปรี้ยวนะเปรี้ยวนะ โอ้โห
ซีวิต
เฮ้ย
น้ำปลาซีวิตกบ
ไอ้วิตามินไง มะขามเปียกมันก็ได้อยู่มะขามเปียก
น้ำส้มสายชู
ทวนทวนของมึงอะไรบ้าง
ของตอนนี้วัตถุดิบหลักคือปลานะครับแล้วก็เครื่องปรุงเค็มนี้ได้เป็นน้ำปลาเปรี้ยวได้เป็นมะนาว
ครบชุดต้มยำ
เออ
ของมึงก็
กบปลาร้าแล้วก็ซีวิต
อ่าของผมก็ไก่กะปิมะขามเปียก
อืมผมจะมีเป็นเนื้อหมูแล้วก็เกลือแล้วก็น้ำส้มสายชูครับ
เรามาหาหวานกันต่อเลยโอ้นี่ถ้าได้น้ำตาลนะแล้วก็อันสุดท้าย
เฮลบอย
เออโอ้ยสัตว์
ตัดรส
มึงมึงพูดอย่างนี้กูอยากรู้เลยมึงได้อะไร
เฮ้ยได้แยม
มึงเมนูอะไรเนี่ย
ไอ้เมนูมั่วมากเดี๋ยวนะของกูน้ำแดง
ตอนต้นบอกว่าอะไรกูไม่ใช่ตัวโดน ของผมน้ำตาลน้ำตาล
น้ำผึ้งเฮ้ยโอเคอยู่
ตอนนี้หวานก็ได้กันไปหมดแล้วแล้วก็เหลืออย่างสุดท้ายคือ
เผ็ด
เผ็ด
มีรสเผ็ดด้วย
เผ็ดนะ
เผ็ดนี่ไม่ค่อยน่ากลัวแล้ว
เผ็ดนี่จริงๆกูอยากได้พริกเผาแล้วก็น้ำตาล
ผมบอก
ต้มยำเลย
ยำแห้ง
เออ
มึงจะเลือกอะไรขนาดขนาดนั้นล่ะ
มึงเมนูอะไรของมึงเนี่ย
ได้ได้ของเปียกๆอ่ะได้เป็นพริกเผาเงี้ย
ได้พริกป่น
พริกไข่คืออะไรวะ
พริกไทย
พริกไทย
ใครเขียนพริกไทยอย่างนี้วะ
มึงให้ดูดิ ใครเป็นคนเขียนไอ้จบภาษาไทย
อย่าอย่าให้รู้นะว่าใครเขียนอ่ะ
พริกไข่
ไข่
มึงอะไร
ผมได้พริกขี้หนู
ก็จับฉลากวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงกันครบแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยเริ่มจากผมก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นคนแรกนะครับวัตถุดิบหลักของผมก็คือปลาสบายๆยังไงก็ต้องเป็นปลากระพงปลาอะไรก็ทำต้มยำเนี่ยเมนูต้มยำมีอะไร
อยากได้ปลาใช่ป่ะ
เออปลากูอยู่ไหนเนี่ยปลากูอยู่ไหนเนี่ย
เรื่องปลา อ่านด้วยนะว่าปลาทูน่าและปลาเนื้อขาวไง
เอาไม่ใช่ปลากระพง
ปลาทูน่าทูน่าก็มีปลาเนื้อขาวก็มีให้อีก
อ่า
อ่ะมึงได้ปลาทั้งสองชนิด
สัตว์ ปลานี้ก็ปลานี้โอ้โหภาพกูคิดว่ายังไงก็ปลาทับทิมปลากระพง
ปลายุทธ
มึงไม่จบอีกแล้วนะ <laughs> นี่อะไรอีกเนี่ย
ช้อนตวงเวลามึงใส่เครื่องปรุงอ่ะต้องใส่ทั้งหมดกี่ช้อนในเนี้ยจะมีสาม ห้าแล้วก็สิบช้อน
สามช้อนห้าช้อนสิบช้อน
ใช่แล้วก็อีกอันนึงขาดไม่ได้เลยคือผงชูรส ผงชูรสจะมีสอง
สองช้อน
ห้า
ห้าช้อนแล้วก็
หมดถุง
กูบอกเลยกูเตรียมโกนหัวงานเนี้ย
เปิดเตาเปิดเตา
โอ้ยเหี้ยมาแล้วแหละ ผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรตอนเนี้ยกูใส่ใส่มั่วไปหมดอ่ะ กลิ่นไม่แย่รสชาติไม่รู้ ครับกูใส่ก่อนละ
คุณรีบจะมาทำเมนูอะไรครับวันนี้เป็นปลาต้มอะไร
ปลาเหี้ยอะไรไม่รู้ปลาเน่าไอ้สัตว์ ใส่เครื่องปรุงเลยแล้วกันนะฮะเริ่มจากของเค็มก่อนแล้วกัน
สิบช้อนไป
น้ำปลาสิบช้อน
หัวร่วงแน่มึง
กูเอา
ช้อนตวงมาให้
ช้อนตวงมาให้โอ้แต่กินแบบ
ไอ้เหี้ยมันไม่เป็นเนื้อเลยไอ้สัตว์
หนึ่งช้อนสองช้อนสอง
สามสี่แล้วไอ้สัตว์ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ
โอ้ยเนี่ยเอาเอาต่อไปเลยเอาเอาเปรี้ยวก่อนเอาเปรี้ยว
เปรี้ยวสามช้อน
เดี๋ยวมันช้าอย่ากูหั่นให้มา
เปรี้ยวสามช้อนเอากูหั่นนี่กูหั่นนี่
เอาหั่นนะ
น่ากินขึ้นมานะ
ดูเป็นยำขึ้นมาเลยนะเนี่ย
เออคุณคิดว่าเมนูนี้คุณจะเปิดวางจำหน่ายไหม
ก็น่าจะวางอยู่นะ
หมายถึงว่า
วางทิ้งไง วางขาย มันเริ่มกลายเป็นต้มๆแล้วว่ะ
ไปอันต่อไปเลยอันหวานหวานหวาน
สามช้อน ใครจะกินวะ หนึ่ง สองสาม โอ้ยเหลืออะไรอีกนะ
เหลือ
เดี๋ยวพริก
เผ็ด
เผ็ดสามช้อน
อีก็ถือว่าเผ็ดน้อย
น้อยก็เหี้ยมึงดูช้อนดิ
โอ้ไม่พูนเลย
ปูนแค่ไหนล่ะไอ้สัตว์ โอ้เมนูต้มยำกูที่ใฝ่ฝัน ดูเป็นโจ๊กอะไอ้สัตว์
ใส่อาหารอีกซองไหมมันจะได้ดูเป็นเนื้อเนื้อหน่อย
มา ตบท้ายด้วย
เนื้อปลาเนื้อขาวอีกอันนึงกัน
ใส่เพิ่มใส่เพิ่มเพิ่มน้ำพริกยังไงไม่รู้อะ
เออทำน้ำพริกไงเมนูน้ำพริกปลาแซลมอน
กินกับข้าวก็อาจจะอร่อยก็ได้นะเว้ย
โอ้ยมาเอาจานมาครับผมทีมงาน
ทีมงานก็มีกันอยู่แค่นี้
มาครับผม เสร็จแล้วครับสำหรับเมนูวันนี้ชื่อน้ำพริกปลาทูน่านะครับผม แต่ว่าเมื่อกี้ผมลืมใส่ผงชูรสแล้วผมจะมาใส่ผงชูรสโรยหน้าเอานะเดี๋ยวจับฉลากก่อนว่าผมได้ใส่ผงชูรสกี่ช้อน
ผมชูรส
ห้าช้อนนะครับผม ทำออกมาหน้าตาไม่ว่าจะยังไงนะครับใส่ผงชูรสยังไงก็อร่อย
เนื้อน้ำตาลทราย
สอง
โรยเหมือนไอซิ่งอะ
สาม สี่ห้า เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย ก่อนอื่นคลุกก่อนเลยน่ากินจังวะ
เหมือนน้ำพริกกะปินะ
ช้อนหนึ่งใหญ่ๆเลยดิคำเดียวก็พอช้อนหนึ่ง
นะ หนึ่งสองสาม
กลืนปั๊บ เฮ้ยยังไม่ทันกินเลย อ๋อน่าจะหวานนะ
มันเหมือนไอ้นี่เว้ยน้ำพริกปลากระป๋องแต่แค่มันคาวปลาทูกับเค็มไปเค็มไปเยอะเลย แต่มันอร่อยไอพีทมา
กูต้องกินจริงเหรอ
เออมาชิมมาชิม
เฮ้ยกูสั่งเองไม่เอาสั่ง
เคี้ยวสักนิดนึงมึงกลืนด้วยเหรอ
อืมเฮ้ยมันเค็มอ่ะ
เฮ้ยไม่เค็มอ่ะ
เค็มเฮ้ยเค็มโดดอ่ะเฮ้ยแต่มันกินได้แต่มันเค็มเกิน
ชิมดู เออจริงไอ้สัตว์ลองมาชิม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเตรียมมา
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันกินได้สาม
มึงพูดดิผมแย่ครับผมแย่
ผมแย่ครับแล้วนี่น่าจะมีวิญญาณ
แล้วกล่าวว่าเมนูนี้ ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
เหมือนทุกอย่างที่ไม่ใช่อาหาร
โอเคไปไป เดี๋ยวไปเริ่มคนที่สองกันเลยนะครับไป
ฟุกเอาละครับวันนี้ผมได้เมนูอะไรนะ
ไก่
อ่าได้ไก่คีเอทเลยใช่ไหมเมนูอะไรเดี๋ยวเชฟสามจะมาทำให้ดูนะครับเริ่มแรกเราต้องเปิดกระทะ
มึงไม่ได้เปิดแก๊ส
เอ้ากระทะเปิดไงวะแบบสามนะครับต้องไฟร้อนนะครับน้ำมันน้อยๆนะคนกินคลีน ต้องทำเองทุกอย่างใช่ไหม
รายการเราเรียวๆอยู่แล้ว
รายการเราอาจจะดูไม่มีอะไรนะครับแล้วความจริง
ไม่มีอะไร
ก็ไม่มี
ไม่มีอะไรเลยไก่เราล้างไง
อยาก
โอเคไม่เป็นไร
ไม่มีที่อะไรเพียบพร้อมเลย
เอามันไก่ชิ้นเล็กๆดีกว่านะหั่นคล้ายๆกะเพราเวลาชิมจะได้ไม่ลำบากไงเมนูหอยลิฟอะไรนะทำฟอร์มกินไม่ได้เอออาหารหมายังเคยแดกมาแล้วเลยคนมันทำไม่อร่อยอะอะไรอะไรมันก็ไม่อร่อยใช่ไหมอันนี้ไฟร้อนยังเรามีวิธีการเทนะไอเพชรเอามือเข้ามา ชิวๆการทำอาหารอะเราไม่ต้องไปตื่นเต้นก็เราทำกินเองทุกวันอะ
ระหว่างรอไก่เนี่ยมึงก็จับเลยเครื่องปรุงอ่ะใส่กี่อัน
อ๋อเออเราต้องจับเครื่องปรุงนี่หว่า
เอากะปิก่อนอะ
กะปินะ
หนึ่ง
ลูกมือลูกมืออะไรก่อนนะ
กะปิ
กะปิสิบช้อน
เหมือนใส่ทั้งกระปุกอ่ะ
ขอช้อนหน่อยครับสิบช้อนหน่อยครับเพื่อนหนึ่ง
เค็มอีกแล้วไอ้เหี้ยไม่พ้นเค็มจริงๆ
เก้า สิบต่อไปก็เครื่องปรุงเลยต่อมากู
น้ำตาล
กูได้น้ำตาลเหรอ
เออน้ำตาล
น้ำโอ้โหก็ได้นะถือว่า balance สิบช้อนเฮ้ยกูว่ามันมีแต่สิบช้อนด้วยวะเอาน้ำมาใส่น้ำตาลมา
เฮ้ยแต่ เฮ้ยแต่
รอลูกมันรวยป่ะ สาม สี่ กูนึกว่าจะทำคาราเมล
แปดหมดเหรอ
แปดเก้า สิบ สี่อะไรแค่เนี้ย
นี่มันไก่ผัดคาราเมลแล้วป่ะเนี่ย
กูไม่ทันแล้วมันไม่ทันไฟแล้วอ่ะ
แต่หอมกะปินะหอมมากเลย
เออหอมหอมหอม
ไอ้ไอ้มาร์คเบาไงวะกูว่าใส่น้ำหน่อยดีกว่า
ต่อไปเลยนะ
มะขามเปียก
มะขามเปียก สามช้อนโต๊ะ
เฮ้ยอย่างได้ว่าน่าจะอร่อยนะเนี่ย
จะลองกินเป็นเพื่อนกูไหม
เกรงใจเลย
หนึ่งสอง สาม แล้วก็
ไทย
โอ้พริกไทยนี่ขอสักสิบเลยได้ไหมชอบพริกไทย
เผ็ดๆใช่ไหม
เออโอ้โหสิบจริง สิบทีปะไม่ต้องช้อนละ แม่งใส่ไปเลย
กากาเอา
พอแล้ว
ว่าอร่อยอ่ะเชื่อกูปะ
ว่าว่าน่าน่ากินของไอริบอ่ะ
ไก่เค็มเออ
แล้วก็อะไรต่อนะ
เออผงชูรสสุดท้ายใส่เท่าไหร่
มันมีสามกับห้าก็สิบนะ
เมื่อสามห้าหมดถุง
กูกูไม่ขอหมดถุงนะถ้าหมดถุงนี่คือกินไม่ได้นะ สิบช้อนโอ้โห
เออหอมพริกไทยละ
หนึ่งสอง
เฮ้ยมึงอย่าขี้โกงดิ
สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ
อ่ะปิดไฟแล้วนะ
คล้ายๆแบบไก่ผัดพริกไทยดำนะ
ไก่เทริยากิ
เออ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับ เฮ้ยกลิ่นหอมนะ กลิ่นได้เลย
หอมกะปิ
เมนูนี้นะกูจะตั้งชื่อว่าอะไรรู้ไหมสามเพื่อนเกอ จะชิมแล้วนะครับอาริกาโตะอุไซมัส
ขอบคุณใครอ่ะ
ขอบคุณคนดู ติดปะ
เห็นแล้ว
อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเททิ้งไหม ร้อนร้อนนั่น
ผมว่าอร่อยนะ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยกูอ้วกวะมากินมากินมา
ไปชิม
นี่ไป
เวฟไปชิมดิ
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยจะอ้วกหน้าจะอ้วก
น้ำเยอะ
น้ำอ๋อแล้วร้อนร้อน
กะปิแรงวะกะปิแรงมาก
เฮ้ยเรามากินดิเนื้อไก่อร่อย
กูไม่ว่าแล้ว
ทำไมกินไม่ได้วะ
กูกินไม่ได้
ของกูไอ้พีชยังกินได้อ่ะ
โอ้ย
บัว
ไอ้ยไปคำแรกมันได้ไหมเหรอ
ผ่านจานเนี้ย
ผ่านผ่านแต่อ้วก
ผ่านผ่านผ่าน
ถือว่าประสบความสำเร็จ
ก็เต็มสิบไว้สาม ไม่ควรไปทำกินแต่คนต่อไปเลย
จุดเตาก่อนเลยนะ จับเครื่องปรุงก่อนเลยแล้วกัน
อันไหนอันไหนเครื่องปรุงนะอันนี้ใช่ไหมใส่เกลือก่อนแล้วกัน ห้าช้อนทำไมกูมันดู dead air จังวะ
แดกของ
ต่อไปอะไร
ใส่หมูก่อนดิ
ใส่หมูเมนูนี้จะออกไปทางผัดหรือคั่ว
อะไรก็ได้ที่มันแดกแล้วสุกอ่ะ เมื่อกี้เกลือห้าช้อน
เค็มไง
อ้วกเป็นห้าช้อนแล้ว
มาแล้วมาแล้วไปเลย
มันหล่นอะของมันวะ
หมูผัดเค็ม
โอ้โห
ใส่ใส่น้ำลงไปนะฮะ
เราไปเอาน้ำส้มใส่กูแดกไม่ได้ว่ะ ห้าช้อน
ไป balance กัน สอง
โอ้เหม็นว่ะ
สาม
สาม
สี่
มันห้าแล้ว
สี่ สี่
ห้า
สี่มึงเข้าไปดูใน replay
ห้า
ไปใส่อีกช้อนหนึ่ง
ยังไงก็แดกไม่ได้
อันนี้เป็นสูตรน้ำยาที่ไว้ฆ่าหญ้า
น่าใช้ดีนะ ต่อไปก็เป็นพริกไหมน้ำผึ้งน้ำผึ้งก่อนไหมน้ำผึ้งนี่ขอเยอะนะ
สิบช้อน
เออตัดรสเค็ม
ว่ามีสิทธิ์จะใส่หมดเนี่ย
เป็นไปสิบวิแทนเนาะ
เออมีเป็นก็
สิบวิ
อ่ะไปหนึ่ง สองสามสี่
ห้า
กูว่าหมดขวดอ่ะไม่ไม่ต้องสิบหรอก
เจ็ดแปดเก้าสิบเอาแถมไป
มันก็หมดขวดอยู่แล้วเนี่ย
เอ้ยกลมกล่อมใช่ปะมีรสนัวเข้าไปอีก
กินดีกินดี
แล้วก็ต่อไปพริก
สามช้อน
สามช้อนนี่จะวัดยังไงช้อนละสองไป
กูหยิบกำหนึ่งเลยแล้วกันนะ
อ่ะไป
วัดใจ
เด็ดเด็ดก้านออกมาเลยเอ้แต่มันต้องทุบให้รสชาติพริกมันออกมาไหม
ตัดแน่เอาไกลๆตัดนะทำไมหอยมาร์กมีคนช่วยเยอะจังเลยวะ
เหมือนกูไม่ต้องทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเอามาก้านไม่ทันแล้ว
ไม่เป็นไรก้านมีแคลเซียม
เอ้ยผงนัวจับฉลากไป
แป๊บนึงไอ้เหี้ยเกลือมันยังไม่ละลายเลย
ว่าเมนูนี้ต้องสดน้ำนะถึงจะแซ่บ
ไม่ใช่ต้มแซ่บใจเย็นๆขออย่าหมดถุงก็พอ ห้าช้อน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามึงตัดถุงใหม่ทำไม
หมดแล้ว
เพื่อนเพื่อนแป๊บนึงแป๊บ
เอาเอาไอ้เหี้ยลืมโทษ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 คุยเพลินไปหน่อยเพื่อน
นี่มันหมดไปครึ่งซองแล้วเนี่ย
มึงอย่าชวนกูคุยหน่อยนะ
ได้แล้วแหละ เอามาให้กูทำไม
เมนูของมึงเมนูน้ำไง ก่อนชิมเมนูนี้ชื่ออะไรดีกว่าหมูเน่าสารเคมีไหม
ผงชูรสอะแม่งจะช่วยได้บ้างไหม
กูขอแบบช้อนเต็มๆหน่อยป่ะ
เออได้
ว้าว ว่ากินได้ว่ะดูอยากได้มันแล้วนะ รสชาติเป็นไงเนี่ย
มันเหมือนอะไรกัดปากไม่รู้อ่ะ คนละโย
ทำไมหมูมันเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
น้ำส้มสายชูจัดหรือเปล่ามันขนาดต้องขายเลยเหรอวะ
อืม
มึงมาลอง
หมูมันแข็งมาก มึงหมูมันแข็งมาก
มันเค็มไปเว้ยเกลือกี่ช้อนมะ
เกลือห้าไง
ไปพีท
คำนี้คือคำว่าเพื่อน
นี่กูโดนสามสามแล้วนะ
ห้องน้ำมีสองห้องเลย
เฮ้ยไม่เยอะลองกินดู
อ้าม อร่อยห้ามห้ามขายห้ามขาย
ของแล้วเค็มนิ้วหาย
ไอพีทกินของกูได้แค่คนเดียวนะ
มึงหยอดน้ำปลาเพิ่มปะ
ไม่ได้หยอด
ไม่ผ่าน
ให้กี่คะแนน
เต็มสิบได้เท่าไหร่
ไม่ให้เลย
ให้เอาไปทิ้งไง
ไม่ต่างอะไรกับกูเลย
เฮ้ยกบร้องป่ะเมื่อกี้ เราจะทำยังไงบ้างฮะกบ
ตบกบก่อน
น้องหิวน้ำไหม
หิวน้ำกูไม่เคยเลาะกบเลยว่ะ
มึงเลาะมาสักขาก็ได้
เราใช้แค่นี้พอนะครับเพราะว่าข้างในมันมีไส้
กบเล่นเวย์เนี่ย มึงทิ้งทำไมวะพิษกินส่วนนั้น
จับฉลากก่อนไหม
ปลาร้า
ปลาร้าไป
ห้าช้อน
ค่อยใส่ก่อนก็ได้ต้มทอดกบไปก่อนดิ
แรงมาก จะไหม้ไหมเนี่ยโอ้โห
แต่กลิ่นมันมาเลยว่ะ
หอมนะ
หอมหอมหอม
กลิ่นหอมอ่ะเฮ้ยไม่หาแล้วไม่ได้ อันนี้แยมของอะไรนะอะไรนะ
อะไร
นะ
มีโอมีโอนะ
น้ำมันอาหาร
หรือจะเป็นมีดมีดก็เข้าได้นะทันทีที่เข้าเนาะเขียงจะขาดทันทีแล้วว่ามีดมันคมมาก
ไอตัวนี้อยู่เป็น
จะกระโดดไหมเนี่ย เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยไอ้สัตว์นี่ โอ้มันเป่งมันเป่งดูดิดูดิเป่ง คำตาหยีตลอดเลยคุณน้ำมัน ทอดทอดอาหารนะครับถ้าข้างในมันจะฟูฟ้าอยู่เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือคือมันยังไม่สุกต้องต้องให้มันหายฟูฟ้าก่อนเนี่ยฟูแต่ละ
สุดยอด
นะกบสุกแล้ว ขึ้นไปก่อนเนี่ย
น่ากิน
เหลืองทองอร่ามากจับต้องอันนี้ไม่ได้เรียกไหม้นะเขาเรียกการคาราเมลไลซ์ เฮ้ยไม่น่าโม้เยอะเลยกู
ติดติดติด
มาทำซอสกันต่อเมื่อกี้อะไรนะปลาร้าห้า คือกูไม่กินปลาร้ามึงเข้าใจป่ะ
ต้องหั่นไหม
สาม สี่ ห้า ต่อไปเปรี้ยวนะซีวิตสามช้อนเอ้ยไม่ใช่ซีวิตดิน้ำวิตามินซีรสมะนาว ต่อไป
พริกเผาไป
ห้า หนึ่งสองสามอ่ะ สี่ ห้า ต่อไปอะไรวะ
แยมแยมแยม
ขอเยอะๆหน่อยวะแยมสามช้อนเองกูเย้
ครับ ตอนนี้ต้องรีบจัดสรรวัตถุดิบแล้วนะครับ
ส้มส้มส้ม
ว่าหมดกระปุก
หนึ่งสองสามไป
นั่นแหละ
แม่บอกให้เรียนวิศวะก็ไม่เรียน ต้องมาทำอะไรอย่างนี้
ใช้คำว่าจบนิเทศมาทำงานอะไรครับ
ทำน้ำน้ำยาฆ่าหญ้า คลุกเข้าไปได้ไหมให้มันสัมผัสเนื้อ
เอาเหมือนไก่บอนชอนใช่ปะ
เออน้ำซอสอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่ไก่บอนไก่อะไรนะ
เอ้ย
ไก่ไก่
ไก่เกาหลีอะไรนะขายทุกอย่างเลยวะ
เอ้ยอย่าลืมผงชูรสล่ะอยากเห็นทั้งซองเนี่ย
หมดถุงไหม
ว่ากูเนี่ยทั้งสอง สามช้อน
ระดับเชฟมาก่อน
เชฟบะ
ปะ
ไม่หา
ร้อน ไม่เชื่อ
อ้าวอ้าว ไอ้กูก็กินได้จริงเค็มปลาร้าเฮ้ยนัวว่ะ
ยี่ห้ออะไรปลาร้า
อะไรวะ สักอย่างถ้าเข้าได้ลาดตัวเลย
พีทไปเก็บ
เออ
เอ้ย
นี่เรือกระดองเบอร์
ไปแค่นั้นแหละความสวยงาม
มาอินเตอร์ ไปเดี๋ยวไปเกียร์ของก่อนเดี๋ยวค่อยมาดู
เมนูนี้ชื่ออะไร
กบหิวน้ำกบ
<laughs> น้องหิวน้ำ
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 สัมผัสแรกไป วับ
ไม่อร่อยอยากกินแล้ว
เฮ้ยพูดอย่างงี้พีทไปลองดิ
พีทไป
นี่ดี
เอ้ย
ไอพีทไอ้เหี้ย อะไรไง
เฮ้ยอร่อย
เอาไปทำกันได้นะช่องทางรวยนะเออ
เอ้ยเอ้ย
อันนี้ผ่านอันนี้ผ่าน
รวยไม่รู้ตัวน่ะ
อันนี้ผ่าน
มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไปลองดู
หาให้หน่อยดิ
ไม่ร้อนร้อนเหี้ย เป็นไง
ไอ้เหี้ยมันขนาดนั้นเหรอวะ
มันมีความกลิ่นแยมว่ะ
ไม่แต่อร่อยว่ะ
แต่ไม่คนแดกเยอะ
กูว่าหิวน้ำแน่เลยกินเข้าไป
กูว่าน้องเล่นเวทว่ะแน่น
แน่นมาก
แล้วให้ให้กี่คะแนน
ต่อไปเจ็ดพอ
เจ็ดนี่คือเจ็ดยับ
ครับ
เมนูน้องหิวน้ำไม่ควรไปทำตาม
ไม่ควรนะเปลือง
ตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของพวกเราแล้ว วันนี้เป็นไงบ้าง
หิวน้ำ
หิวน้ำให้พีทให้คะแนนดีกว่าสี่คนพีทเรียงลำดับมา
เออที่โหลก่อนพวกหอยสาม
มันไม่มาบ้านหอยมาร์กเลยไอ้มาร์คไอ้มาร์คหมูแข็งปะ
แข็งแต่มึงเค็มกว่าไง
อ่ะ
อ๋อมึงไม่ชอบกินเค็ม
อ่า
เออ
เอออ่ะ
ต่อไปก็ไอ้มาร์ค
อ่าเอรักพูดอันดับสาม
เออ
ที่หนึ่งเราไม่ต้องพูดเลยนี่คนนี้
กูใครกูใคร
ที่สองไม่พูดแล้วไอ้บัตรข้ามกูเลย
กูอยากรู้ว่าคนดูเขาไอ้ของใครอร่อยสุดน่ากินสุด
เออยังไงก็ฝากคอมเมนต์นะครับว่าของใครน่ากินที่สุดนะวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆจะให้พวกเราทำคอนเทนต์อะไรนะครับอย่าลืมนะฝากด้วยทุกคนไป
วู้